ตัวนี้นะคะจะเป็นปะเก็นฝาสูบนะคะของ Toyota สาม เอส นะคะ st หนึ่งเจ็ดหนึ่ง นะคะ ก็ใช้ตัวนี้นะคะ ก็เราเทียบดูนะคะตามรูต่างๆนะคะว่าตำแหน่งตรงกันนะคะ แต่ละจุดแต่ละจุด ก็ส่วนเอ่อรูนะคะรูตรงลูกสูบนี่เดี๋ยววัดให้นะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางเลยนะคะ เส้นผ่าศูนย์กลางแปดสิบเก้ามิลค่ะ นะคะ ลูกสูบแต่ละลูกก็จะเท่ากันอยู่แล้วนะคะ แล้วก็อีกด้านหนึ่งนะคะ เทียบดูได้เลยนะคะตัวนี้ ตัวนี้ก็เป็นปะเก็นนอกนะคะ แปดร้อยบาทนะคะสำหรับปะเก็นตัวนี้นะคะ